สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนค่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ เราจะมาทำกิจกรรมนะคะก็คือ เขียนชื่อวันหยุดราชการที่สำคัญของไทยนะคะ มาจำนวน ห้า วันนะคะ ลงในช่อง days นะคะก็คือชื่อวันสำคัญนะคะ แล้วก็เขียนวันที่นะคะ ลงในช่อง dates นะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็จะให้ days นะคะ ซึ่งเป็นวันนะคะ ก็คือวัน New Year's Day ก็คือวันขึ้นปีใหม่นะคะ Dates นะคะ ก็คือวันที่ตรงกับ Sunday วันอาทิตย์นะคะ January มกราคม the first นะคะ ก็คือวันที่หนึ่ง เดี๋ยวนักเรียนดูด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จะมีการบอกวันสำคัญนะคะ ของแต่ละเดือนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ อย่างวันแรกนะคะ ก็จะเป็นวันปีใหม่นะคะ ก็คือ New Year's Day นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะตรงกับวันศุกร์นะคะ เดือนมกราคมนะคะ ต่อไปนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีวันมาฆบูชานะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบหก ต่อไปเดือนเมษายนนะคะ ก็จะมีวันที่ หก นะคะ ก็คือวันอังคารนะคะ เป็นวันจักรี และวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ ก็คือวันสงกรานต์นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะมีวันแรงงานค่ะ ตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่ง แล้วก็มีวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะคะ ก็คือวันจันทร์ที่สาม ต่อไปนะคะ ก็เป็นวันฉัตรมงคลค่ะ ตรงกับวันอังคารที่สี่ ต่อไปค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบหก นะคะ เป็นวันวิสาขบูชา ต่อไปเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นวันพฤหัสที่สามนะคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีนะคะ ต่อไปกรกฎาค่ะ ก็จะเป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ก็คือวันอาสาฬหบูชา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า วันเข้าพรรษา วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชา ส่วนวันพุธที่ ยี่สิบแปด นะคะ เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบค่ะ ต่อไปค่ะ เดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นวันพฤหัสที่ สิบสอง นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ เดือนตุลาคมนะคะ วันพุธที่ สิบสาม ค่ะ เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของรัชกาลที่เก้า และก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม นะคะ เป็นวันปิยมหาราช วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เป็นวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราช เดือนธันวาคมนะคะ วันอาทิตย์ที่ห้านะคะ เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันศุกร์ที่หกนะคะ วันหยุดชดเชยวันพ่อแห่งชาติ วันศุกร์ที่สิบนะคะ เป็นวันรัฐธรรมนูญ และก็วันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด เป็นวันสิ้นปีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ พร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ขีดเส้นนะคะ ด้วยดินสอหรือปากกาแดงก็ได้ จำนวน ห้า เส้นนะคะ โดยแบ่งในแต่ละเส้นให้เท่าๆกันนะคะ เพื่อที่นักเรียนนะคะ จะได้เขียนหนังสือให้เรียบร้อยไม่ออกนอกเส้นนะคะ เมื่อนักเรียนตีเส้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวันหยุดกันนะคะ ว่าเราอยากจะเขียนวันอะไรบ้าง ครูจะเขียนวันแรกนะคะ ก็คือวันมาฆบูชา ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเรียกว่ามาฆบูชา Day เดี๋ยวนักเรียนเขียนตามครูได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาดูค่ะว่าวันมาฆะตรงกับวันอะไรคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า Friday ใส่ลูกน้ำนะคะ เดือนอะไรคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็คือ February นะคะ วันที่ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ต่อไปค่ะ เดือนเมษานะคะ มีอยู่สองวันก็คือวันจักรีกับวันสงกรานต์ นักเรียนจะเลือกอะไรดีคะ เลือกเป็นวันสงกรานต์นะคะ ก็จะเรียกว่าสงกรานต์ Festival Day หรือว่าสงกรานต์ Day ก็ได้ค่ะ วันสงกรานต์นะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม นะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ ก็คือ Tuesday นะคะ เดือนเมษายนนะคะ ก็คือ April นะคะ วันที่ สิบสาม นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเดือนสิงหาคมนะคะ เดือนสิงหาคมก็จะเป็นวันแม่นะคะ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Mother's Day นะคะ ตรงกับวันอะไรคะ ตรงกับวันพฤหัสนะคะ Thursday เดือนออกัสนะคะ สิงหาคม วันที่ สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะ ไปดูเดือนตุลาคมกันค่ะ เดือนตุลาคมนะคะ วันหยุดนะคะ ก็จะมีวันที่ สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า ครูขอเลือกวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ วันปิยมหาราช เราจะเรียกวันนี้ว่าจุฬาลงกรณ์นะคะ Memorial Day นะคะ วันนี้อาจจะยาวนะคะ ให้นักเรียนตีเส้นเพิ่มนะคะ สำหรับคนที่เขียนไม่พอ ตรงกับอะไรคะ ตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็คือ Saturday นะคะ เดือนตุลานะคะ ก็คือ October วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ twenty-third นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเดือนธันวาคมแล้วกันค่ะ เอาเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ ก็คือ Father's Day ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ ก็คือ Sunday เดือนนะคะ December วันที่ห้านะคะ จบไปแล้วค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ เขียนวันสำคัญจำนวน ห้า วันของไทยนะคะ ที่ตรงกับปฏิทินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือที่เรียกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ Season in Thailand นะคะ ก็คือฤดูในประเทศไทยนั่นเองค่ะ ฤดูในประเทศไทยนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ฤดูค่ะ ฤดูแรกนะคะ ก็คือ Hot Season Cool Season Rainy Season นะคะ Hot Season ก็คือฤดูร้อนค่ะ นักเรียนสามารถเขียนความหมายลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ ฤดูต่อไปนะคะก็คือ Cool Season ฤดูหนาวค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ Rainy Season ฤดูฝนค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฤดูแต่ละฤดูเนี่ยแบ่งช่วงเดือนเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นประเทศไทยจะมีฤดูทั้งหมด สาม ฤดู เรามีทั้งหมด สิบสอง เดือนนะคะ แต่ละฤดูนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ เดือนต่อ หนึ่ง ฤดูค่ะ เริ่มต้นที่ Hot Season นะคะ ก็คือฤดูร้อน ฤดูร้อนนะคะ จะเริ่มตั้งแต่ March นะคะ ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น April ค่ะ เมษา ต่อไปนะคะก็จะเป็น May พฤษภาคมค่ะ แล้วก็จบด้วย June นะคะ มิถุนายน ต่อไปนะคะก็จะเป็นฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะเริ่มที่ November พฤศจิกายนค่ะ ตามด้วย December January มกราคม February กุมภาพันธ์ สุดท้ายนะคะก็คือฤดูฝนนะคะ rainy season นะคะ จะเริ่มที่ July กรกฎาคม August สิงหาคม September พฤศจิกายน แล้วก็ October ตุลาคม แต่ละฤดูนะคะก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ เดือนตามนี้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดนะคะ เขาให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อความนะคะ และก็เขียนคำตอบว่ากิจกรรมตามข้อความเป็นกิจกรรมในวันสำคัญของไทยนะคะ ก็คือกิจกรรมใด และอยู่ในช่วงฤดูกาลใด มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า give jasmine to our mother แปลว่าอะไรคะ give แปลว่าให้นะคะ jasmine นะคะ แปลว่าดอกมะลิ to our mother ก็คือแม่ของพวกเรานั่นเองนะคะ ข้อนี้มีความหมายว่าให้ดอกมะลิกับแม่ของพวกเรานะคะ คำตอบก็คือ Mother Day นะคะ ก็คือวันแม่ วันแม่เกิดขึ้นในเดือนอะไรคะนักเรียน วันแม่เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะ สิงหาคมก็คือเดือนออกัสนะคะ สิงหาคมก็คือเดือนออกัสนะคะ เดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันแม่จะเกิดขึ้นในฤดู rainy season นักเรียนเขียนคำตอบได้เลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะบอกว่า give cards to our fathers นะคะ give แปลว่าให้นะคะ cards ก็คือการ์ดนะคะ our fathers ก็คือพ่อของพวกเรานะคะ ก็คือให้การ์ดกับพ่อของพวกเรา น่าจะเป็นวันสำคัญวันอะไรคะ วันสำคัญก็คือ Father Day นะคะ ที่เราได้เขียนกันไปเมื่อกี้นะคะ ข้อนี้นะคะ เขาใส่ฤดูกาลมาให้แล้วนะคะ Father Day นะคะ เกิดขึ้นในเดือนอะไรคะ December นะคะ ก็จะเป็น Cool Season นะคะ ต่อไปนะคะบอกว่า have fun and splash water on each other have fun นะคะ หมายความว่าสนุกนะคะ splash water หมายถึงการสาดน้ำ การเล่นน้ำนะคะ on each other กับคนอื่น เพราะฉะนั้นข้อนี้เทศกาลอะไรคะที่มีการสาดน้ำเล่นน้ำกัน ข้อนี้คำตอบก็คือ สงกรานต์ Day นะคะ สงกรานต์ Day นะคะ เกิดขึ้นในเดือนอะไรคะนักเรียน เกิดขึ้นในเดือนเมษานะคะ เดือนเมษาภาษาอังกฤษ เราก็เรียกว่า April เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นในฤดูร้อนนะคะ ก็คือ hot season ข้อต่อไปนะคะบอกว่า for a กระทง in the river แปลว่าอะไรคะ ลอยกระทงในแม่น้ำ ข้อนี้ชัดเจนมากเลยค่ะ ก็คือวันลอยกระทงนะคะ เราเรียกว่าลอยกระทง Day เรามักจะลอยกระทงในเดือนอะไรคะนักเรียน เรามักจะลอยกระทงกันในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็นเดือน November นะคะ พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นลอยกระทงจะเกิดขึ้นในฤดูหนาวนะคะ Cool season ข้อสุดท้ายค่ะ บอกว่า show love to each other หมายถึงการแสดงความรักนะคะกับคนอื่นๆนะคะ วันอะไรคะที่เรามักจะแสดงความรักให้กับผู้อื่นมากเป็นพิเศษ คำตอบก็คือ Valentine's Day นะคะ ก็คือวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์นะคะ จะเกิดขึ้นในเดือนอะไรคะ เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็คือเดือน February เพราะฉะนั้นนะคะ วันวาเลนไทน์จะเกิดขึ้นในฤดูหนาวนะคะ ก็คือ Cool season สำหรับแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดให้เสร็จให้ครบให้เรียบร้อยนะคะ และฝึกอ่านเนื้อหาที่ผ่านมาเพื่อเป็นการทบทวนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ